สวัสดีค่ะ ช่องป้าบัวบ้านสวนสวนปลูกสวัสดีค่ะเนี่ยค่ะป้าบัวกำลังผสมเปลือกไข่กับขี้เถ้ากากกาแฟค่ะ เพื่อจะนำใส่หอมใส่พืชผักใส่อะไรนี่แหละค่ะ ของมันมีอยู่ในบ้านเราเนาะกากกาแฟลูกสาวนำมาจากโรงงานค่ะ เปลือกไข่ในก้นครัวเราขี้เถ้าค่ะกระจากก้นครัวเราเนาะเนี่ยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว นี่ค่ะ หอมเนาะที่ใบเหลืองๆเนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ลอกออก ลอกออก ที่ป้าบัวเคยทำคลิปไว้แล้วเนาะเรียกว่า เซาะขี้ตาหอม ครั้งที่แล้วนี่ป้าบัวใส่ ขี้แกบกับขี้เป็ดค่ะ แล้วก็ ปุ๋ยสูตร15เนี่ยค่ะ พวนพวนพวน นี่เขาเริ่มรากเริ่มเดินแล้วเริ่มดีแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เรามีอะไรก็บำรุงดูแลได้ค่ะ นี่โอ้วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือลืม นี่ค่ะ พรวนแบบนี้เนาะ ใบแก่ที่มีลอกออกค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูใกล้ๆก่อน การดูแลหอมเนาะ เนี่ยค่ะ พรวนดินเลยค่ะ ครั้งที่แล้วนี่ป้าบัวยังไม่ได้พรวนเนาะเพราะว่า เขากำลังติดรากรากกำลังเดิน อันนี้รากเดินดีแล้ว เราก็มาพรวนดิน ใบแบบนี้ลอกออกทิ้งค่ะ ทิ้ง เมื่อเราพรวนดินแล้วเนาะเราก็เนี่ยค่ะ มาใส่ เจ้าตัวนี้กัน เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ มีขี้เป็ดขี้ไก่ใส่ได้แล้วงามมากค่ะหอมแล้วก็เนี่ยค่ะเปลือกไข่ขี้เถ้ากากกาแฟที่เรามีเนาะก็มาผสมใส่ค่ะ ทำให้หอมเรางามพืชผักเรางามค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ป้าก็จะไปใส่ที่เป็นพริกเป็น หอมที่อันอื่นป้าก็จะเอาไปใส่เนาะเนี่ยค่ะ มีอะไรก็ มาใส่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ เป็นหอมที่รุ่นหลังที่ป้าปลูกเนาะเนี่ยกำลังอันนี้คือรากกำลังเดินป้าใส่ขี้เก็บ ขี้เป็ด ปุ๋ยสูตร15เนาะแล้วก็ปุ๋ยบำรุงดินไปเขาก็กำลังงามค่ะและป้าก็มาเพิ่มเติมด้วยตัวนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ก็มีอะไรก็นำมาใส่ให้เขาได้งามนะคะเราจะได้มีผัก หอมกินมีพืชผักสวนครัวไว้เก็บกินช่วงหน้าแล้งค่ะเก็บกินไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ป้าก็ทำคลิปขุกๆขักๆอยู่งี้แหละค่ะ บ๊ายบายนะคะ